เขาเรียกว่าบ้านของแม่มาตุภูมิแดนเกิด ก็เลยได้รวบรวมญาติพี่น้องที่เป็น FC ทั้งหลายมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเจ้าภาพคนนั้นก็มาจากประเทศกัมพูชา เป็นบุตรของคุณแม่ แม่สังวร โพรำ ที่นายรัฐพล โพรำ รุ่นเดียวกันที่เรียนหนังสือด้วยกัน เรียกว่านายสิน สินที่สินเนี่ยครับ เป็นผู้จัดการในหน่วยงานหนึ่ง บริษัท พีพีเจริญโภคภัณฑ์ ที่จังหวัด ที่ประเทศกัมพูชา อยู่ที่บ้านจานแบก หรือแบกจานเนี่ยนะ ผมจำไม่แน่ใจ แบกจานครับ แบกจาน อยู่ใกล้ๆ กรุงพนมเปญครับ พนมเปญ คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าเขาเต็ม คือปิ้งนะครับ เราพูดไปเป็นพนมเปญไม่ได้นะครับ พนมเปญ ติง คือคำว่าเต็มนั่นแหละ เขามีพ่อตาเป็นชาวเวียดนามครับ เป็นเจ้าของคลินิกใหญ่ในใกล้ๆ กรุงพนมเปญเนี่ยครับ ก็จะเป็นเจ้าภาพส่วนหนึ่ง แล้วก็พี่น้องท่านใดที่อยากจะมาร่วมทำบุญ มาดูนักร้องบ้าง นักร้องบ้านเราเป็นยังไงเนาะเนี่ยนะครับ เขามี แต่มีส่วนที่มีครอบครัวอยู่ที่อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เลยกลายเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งนะ เราเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งเขมรกับลาวครับ
อายุ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ
สาธุครับ อันนี้โยมมาจากบ้านโคกตะเคียนครับ มีแม่ดม ภักดีครับ มีแม่ดม ภักดี นามสกุลที่เป็นลิเกชื่อดัง สมศักดิ์ ภักดี แสดง แม่ดมแล้วก็แม่สำเนียง สายกลิ่น นี่เป็นพี่น้องกันครับ อันนี้ก็แม่อะไรนะ วารี สาคเรศ วารี สาคเรศ จากบ้านโคกตะเคียนครับ ครับ พี่น้องครับที่อยู่ด้านนอกครับ ที่ท่านนั่งนั่นแหละครับ ที่ข้างในยังมีที่ว่างครับ ว่างเยอะเลยนะครับ นี่ นั่งได้จนถึงนี่เลย ถึงโต๊ะที่หลวงพ่อพระครูวิมลบริธร หลวงพ่อท่านนั่งเนี่ยครับ อันนี้นั่งได้หมด อาจารย์ย้อยเชิญด้านหน้าดีกว่านะ อาจารย์ย้อยสุภาพบุรุษ อาจารย์ นะ โยม โยม มอบไปแล้วนะ มอบไป ในบ้านเขาเราคนให้โยมผู้หญิงนะโยมผู้ชายด้านหน้า ในบ้านเธอเรายอย มัคคนายก เขาเรียกว่าปราชญ์ทางสังคมนะครับที่รู้เรื่อง เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี ของบ้านทุ่งมนของบ้านสะเดาอย่างดี เพราะว่าประเพณีเรื่องการรีบบัตร รีบบ้านเมื่อเงี้ยจากรีบกลางบ้านมะตองก็เลยเอาไอ้ตรงตามระเบียบเอาย้อยเนี่ยบัตร นะครับได้รับเกียรติจากท่านปลัดอิสระพงษ์จึงประโคนนะครับ ปลัดประจำอำเภอของเราเนี่ยแหละและประจำตำบล ครับตอนนี้ท่านปลัดอิสระพงษ์จึงประโคนท่านเดินทางมาแล้วครับเชิญครับที่โต๊ะรับรอง ขอเรียนเชิญคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้เข้ามานั่งข้างในเลยครับ ในขณะนี้ท่านปลัดอิสระพงษ์จึงประโคน ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วครับเรียนเชิญผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยพ่อสารวัตรทุกท่านครับเชิญครับ มาทายกวัดสะเดา ไวจากเมืองมาก เชิญครับท่านไวคูณลำท่านเมือยสิทธิสัง
ยะ ถา
บาทเมื่อดอมยกแพ้แน่ตัวตายทายก
วาริวังปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เชิญท่านเมือยสิทธิสัง
ตังปฏิทังสุขังปะโลโลหิจโต
มาด้านหน้าเลยครับ มัคคนายก
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส
และก็ไวยาวัจกรวัด
ยะถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ
สำหรับ พี่น้องท่านผู้สูงอายุนะครับ ที่มาแล้วครับมานั่งข้างในศาลาได้ครับ มีเก้าอี้ให้ท่านได้นั่งอยู่นะครับ เพราะบางท่านมองมาจากด้านทิศตะวันตก ก็จะไปนั่งตรงไหน จริงๆมันมีที่ว่างนะครับ อยู่ที่ด้านทิศเหนือ ภายในศาลาเนี่ยครับ ขอเชิญนะครับ เชิญด้านในเลยครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทาง
ยะถา
อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเลยครับ
ปูเรนติสาครัง
ที่นั่งพับเพียบข้างหน้าพระประธานนี่ก็ยังมี
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมหัง
ที่ว่างอยู่นะครับ ขอเชิญครับ
ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง